อิงฟ้าตอบแล้วอักษรย่อกนที่เคยทักมาจีบใช่กันนภัทรหรือไม่เรียกได้ว่าทำเอาโซเชียลอยากเผือกกันไม่หยุด เมื่ออิงฟ้าวราหะได้ไปออกรายการที่ชื่อ Peeps แต่ที่กลายเป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียลจนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลยก็คือ เรื่องราวล่าสุดที่ทางรายการลงไว้เป็นการให้อิงฟ้าเผยอักษรย่อของคนที่เคยทักแชทมาจีบ ซึ่งเจ้าตัวก็บิดไปบิดมาฟิลเขินพร้อมพูดว่ากนซึ่งเจ้าตัวก็บิดไปบิดมาฟิลเขิน พร้อมพูดว่ากนชัดเจนไม่ใช่นอนเนนตัวนี้แต่อย่างใดทำให้ชาวโซเชียลแห่เดากันไปหลายชื่อสุดท้ายมาจบที่ชื่อกันนภัทรซึ่งหลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์อาทิเช่นใช่คนเดียวกับคำค้นหาป้าอึ้งน้ำแม่ฮ่าฮ่าฮ่ากนรู้เลยนะพอบอกกนปุ๊บนึกออกคนเดียวที่เป็นเดอะดาวฮ่าฮ่าฮ่าทั้งนี้จะใช่หนุ่มกันนภัทรหรือเปล่าคงต้องรอเจ้าตัวออกมาพูดเองนะคะหลังคนโยงว่าอักษรย่อกนเป็นกันนภัทรล่าสุดอิงฟ้าก็ได้บอกว่าเป็นเพียงการเล่นเกมของรายการซึ่งคนที่แพ้ต้องพูดอักษรย่อคนที่ตามจีบอยู่ไม่อยากให้คนโยงว่าเป็นใครเดี๋ยวเขาจะเสียหายจะใช่กันไหมก็ไม่จำเป็นต้องบอกแต่ช่วงเวลานั้นคนนี้เป็นคนล่าสุดที่ทักมาหาก็ผ่านมาไม่นานในปีนี้ข้อความที่ทักมาก็ไม่ได้ว่าเชิงจีบแต่ไม่ขอลงรายละเอียดฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ